เขมรยอมเสียสละทหารเกือบหมื่น เพื่อรักษาแผนที่ 1:200,000 แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียว แผนที่ 1:200,000 ไม่ได้ออกแบบให้ใช้กับ GPS เขมรรุกรานปล้นแผ่นดินไทย หรือ ไทยรุกรานปล้นแผ่นดินเขมร อย่างไหนถูกต้อง สวัสดีครับ เขมรปล้นดินแดนไทย โดยใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียว นั่นคือแผนที่ 1:200,000 ใช้แนบท้ายในคดี เขมรฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หรือเรียกสั้นๆว่าศาลโลก เรื่องปราสาทพระวิหารพุทธศักราช 2505 แต่ศาลโลกไม่ได้พิจารณาเรื่องแผนที่เพียงแต่ใช้เสียงส่วนมาก 9-3 ให้ปราสาทพระวิหารเป็นกรรมสิทธิ์ของเขมร แต่ไม่พิจารณาเรื่องดินแดน คำตัดสินของศาลโลกถือเป็นที่สุด ไม่มีช่องทางในการอุทธรณ์ต่อไป อยู่ที่ประเทศคู่กรณี จะนำคำตัดสินไปบังคับใช้ในระดับประเทศ โดยทั่วไป ประเทศต่างๆ มักจะเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ และปฏิบัติตาม หากไม่ทำ หนทางเดียวที่เหลืออยู่ คือขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่ง UN ลงมติเพื่อดำเนินการตามกฎบัตรสหประชาชาติ ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่าถ้ากัมพูชาฟ้องไทยที่ศาลโลก และไทยไม่ยอมมาพิจารณา ศาลโลกจะบังคับให้ไทยปฏิบัติตามข้อพิพากษาได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ได้ ศาลโลกไม่สามารถบังคับไทยได้ เนื่องจากศาลโลกไม่มีอำนาจที่จะบังคับรัฐหรือประเทศใดก็ตาม ให้เข้ามาอยู่ในกระบวนการพิจารณา โดยขาดความยินยอมของรัฐนั้น ดังนั้นในกรณีการยื่นฟ้องต่อศาลโลกของกัมพูชาครั้งล่าสุดนี้ เรื่องข้อพิพาทใน4พื้นที่ได้แก่ ปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาเมืองโตด ปราสาทตาควาย และบริเวณสามเหลี่ยมมรกต หลังจากที่การเจรจาไม่สามารถนำมาซึ่งข้อสรุปที่ลงตัวระหว่างสองประเทศได้ คดีปราสาทพระวิหารดูรายละเอียดในลิงก์นี้ครับ สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส คศ 1904-1907 ใช้แผนที่ 1:50,000 และเส้นสันปันน้ำเป็นเขตแดน แต่ภายหลังการทำสนธิสัญญาดังกล่าว ฝรั่งเศสเจ้าเล่ห์ไม่อยากเสียปราสาทพระวิหาร จึงแอบไปทำแผนที่แนบท้าย ผนวกหนึ่งขึ้นมาในปีคศ 1908 อ้างว่าให้ใช้แผนที่ 1:200,000 เพื่อให้มีการลากเส้นบนสันปันน้ำ เอาตัวปราสาทพระวิหารเข้าไปอยู่ในเขตแดนของฝรั่งเศส เมื่อเขมรได้เอกราชจากฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช 2496 หรือคศ 1953 เขมรจึงอ้างใช้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสด้วย ทั้งที่ไทยไม่เคยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับเขมรเลย เนื่องจากเขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยมากว่าหลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสจึงมาแย่งเขมรไปจากไทย ฝรั่งเศสทำแผนที่แต่เพียงฝ่ายเดียว แต่สุดท้ายทางไทยได้ร้องขอสำเนาของแผนที่ดังกล่าวมาเก็บไว้ แต่มิได้มีการโต้แย้งใดๆเลย ดูภาพนี้ครับ เส้นหนาเท่าปากกาเมจิก เหตุแผนที่ 1:200,000 ของกัมพูชาไม่น่าเชื่อถือ ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ เส้นแบ่งเขตแดน คือเส้นชี้ชะตา ความขัดแย้งไทยกัมพูชาอาจเป็นเกมบิดเบือน ที่พาเราต้องถามว่าเราจะปล่อยให้แผนที่ผิดๆกำหนดอธิปไตยของประเทศได้อย่างนั้นหรือ เพราะในสมรภูมิจริง พิกัดพลาด เท่ากับชีวิตประชาชนเท่ากับความมั่นคงทั้งประเทศ เส้นไหนคือ เส้นจริง เส้นไหนคือ เส้นหลอก และใครกำลังใช้ เส้นหลอก เพื่อขยายขอบเขตทางการเมือง จริงอยู่ที่ความขัดแย้งชายแดนไทย กัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความตึงเครียดครั้งล่าสุด ยิ่งตอกย้ำ ให้เห็นถึงปัญหาที่ต้นตอจริงๆ ซึ่งหลายคนอาจยังไม่เข้าใจ นั่นคือ แผนที่ที่ใช้ยึดโยงเขตแดน กัมพูชายึดถือแผนที่ 1:200,000 ไทยใช้แผนที่มาตราส่วน 1:50,000 แผนที่ L7018 ซึ่งใช้มาตรฐานสากลโดยทหารทั่วโลก ฟังแค่ตัวเลขอาจดูเหมือนไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่าย ลองนึกภาพการขีดเส้นด้วยปากกาเมจิกลงไปบนกระดาษ 1:200,000 เหมือนใช้เมจิกหัวใหญ่หนาทูบ 1:50,000 เหมือนใช้ปากกาหัวเข็ม เรียว คม แค่เส้นเดียว เส้นที่ขีดลงไปในแผนที่ 1:200,000 มีความกว้างประมาณ 200 เมตร ขณะที่เส้นเดียวกันในแผนที่ 1:50,000 มีความกว้างแค่ 50 เมตร ต่างกันถึง 4 เท่า ซึ่งในทางภูมิศาสตร์ นั่นคือ พื้นที่ที่อาจกลายเป็นชนวนสงคราม เส้นที่หนาเกินไปเท่ากับความคลาดเคลื่อนเท่ากับการล้ำแดนโดยไม่รู้ตัว หรืออาจรู้ตัวแต่หวังผล ถ้าใช้แผนที่ 1:200,000 แล้วตั้งพิกัดยิงผิดไปแค่ 0.5 เซนติเมตรบนแผนที่ นั่นหมายถึงกระสุนอาจตกผิดไปถึง 1 กิโลเมตร บนพื้นจริง มากพอที่จะฆ่าฝ่ายเดียวกัน หรือยิงหลุดเป้าศัตรูไปไกล ในภาวะสงคราม พลาดไม่ใช่แค่เรื่อง ยิงไม่โดน แต่คือ ยิงผิดเป้าหมาย หรือเปิดตำแหน่งตัวเอง เพราะหากยิงผิดพิกัดเพราะใช้แผนที่ที่ละเอียดไม่พอศัตรูจะรู้จุดยิงจากการแทร็กเส้นทางกระสุน และสามารถยิงสวนกลับด้วยความแม่นยำสูงกว่า โดยใช้แผนที่มาตรฐานกว่า เช่นของไทย ยิ่งไปกว่านั้น ในบางกรณี กระสุนอาจไปตกในพื้นที่ของฝ่ายกลาง พันธมิตร ประชาชน กลายเป็นประเด็นทางการเมือง และมนุษยธรรมที่รุนแรงมาก นอกจากนี้ การใช้ระบบนำทาง GPS หรือ GNSS ก็ต้องอิงกับแผนที่มาตรฐาน แม้จะมีการใช้ GPS ในสนามรบจริง แต่การจับตำแหน่งของ GPS ยังต้องอิงกับระบบแผนที่ที่สอดคล้องกัน หากใช้แผนที่ที่มีมาตรฐานต่ำ หรือไม่ได้อัปเดต เช่นแผนที่ 1 ต่อ 200,000 ที่ไม่ได้ออกแบบให้ใช้กับ GPS พิกัดที่รับจาก GPS อาจไม่ตรงกับตำแหน่งที่เห็นในแผนที่ ประเทศที่ไม่มีระบบทำแผนที่มาตรฐานเอง จึงต้องพึ่งพาต่างชาติ และเสี่ยงที่จะไม่สามารถยืนยันความถูกต้องได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณข้อมูลจาก Salica Knowledge Sharing Space สวัสดีครับ